สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ไอ้แหล่ถั่วพูเอ่อเคยได้ลงคลิปไปก่อนจากนี้แล้วก็ ก็ตอนนี้เป็นโลกมากแล้วนะครับ ก็ข้างในมันก็ เอ่อก็เป็นอยู่หลายลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก ก็อันนี้ลูกแรกๆก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว นี่ด้านใน คราวนี้เดี๋ยวผมผมไอ้แหล่ความแข็งแรงของกัดของกลางมันนะครับ ก็แข็งแรงทนทานอันนี้ก็เคยทดลองปลูกบวบปลูกได้มาแล้วนะครับปลูกตัว ก็มันเพื่อให้ผลมาเลยเพิ่มเติมได้นะครับผมสอนวิธีการผลิตกระถางประหยัดน้ำอยู่ ก็ผลเพื่อให้เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ